ในตัวอย่างตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบของสำนักถังเลิศภพจบแดน Huo Yuhao แอบแทรกซึมเข้าไปสืบสวนกองทัพจักรวรรดิสุริยันแต่กลับตกอยู่ในกับดักเขาใช้กำลังจับกุมผู้บัญชาการทหารเพื่อหลบหนีและต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าผู้บัญชาการคือศิษย์พี่ Ju Zi Ju Zi ตกใจเช่นกันและอาสาเป็นตัวประกันเพื่อให้ Huo Yuhao หลบหนีไปได้อย่างปลอดภัย มหาปราชญ์ฟีนิกซ์ไฟระดับ เก้าสิบสี่ ซึ่งเป็นผู้คุ้มกันปรากฏตัวขึ้นเพื่อต่อสู้ Huo Yuhao จึงให้ภูตวิญญาณจักรพรรดิน้ำแข็งเข้าต่อสู้แทนจักรพรรดิน้ำแข็งแสดงความดูถูกเรียกมหาปราชญ์ฟีนิกซ์ไฟว่าไก่งวงน้อยพระพลังของเธอถูกขยายใหญ่ขึ้นมากในสภาพแวดล้อมที่ขั้วโลกเหนือ เธออธิบายว่าการแต่งงานของเธอคือการทำธุรกรรมไม่ใช่ความรักและเหตุผลเดียวที่เธอมีชีวิตอยู่คือการแก้แค้นจักรวรรดิซิงหลัวที่ฆ่าพ่อของเธอเธอเตือน Huo Yuhao ไม่ให้เป็นศัตรูกับเธอในสนามรบเพราะเขาใจอ่อนเกินไป Huo Yuhao บอกว่าจะพาเธอหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ Ju Zi กอดเขาและกระซิบว่าเธอไม่เคยรักเขาเธอขอจูบลาและจูบเขาจากนั้น Huo Yuhao ก็หมดสติและหลับลึก Ju Zi ฉวยโอกาสขโมยเชื้อซี่ของ Huo Yuhao ไปเมื่อเขาตื่นขึ้นเธอก็หายไปแล้ว อำนาจสูงสุดของจักรพรรดิหิมะที่ขั้วโลกเหนือ Huo Yuhao เดินทางต่อไปยังพื้นที่แกนกลางของขั้วโลกเหนือโดยใช้กลิ่นอายจำลองของจักรพรรดิน้ำแข็งเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ ระบำแห่งราชันจักรพรรดิหิมะกระโดดขึ้นไปในอากาศและร่ายระบำน้ำแข็งและหิมะซึ่งทำให้แผ่นดินไหวและท้องฟ้าเปลี่ยนสีระบำนี้เปรียบเสมือนคำเรียกของราชา การสวามิภักดิ์สัตว์วิญญาณนับหมื่นตัวจากทั่วขั้วโลกเหนือหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและหมอบกราบอยู่ห่างจากจักรพรรดิหิมะกว่า หนึ่งพัน เมตรในลักษณะของวงแหวนแห่งการสักการะขนาดใหญ่ ราชันแสดงความเคารพแม้แต่ราชาหมีน้ำแข็งยักษ์ใหญ่ที่มีอายุหนึ่งแสนปีก็หมอบกราบ ราชาหมีน้ำแข็งสัตว์ดุร้ายที่มีอายุกว่าสองแสนปีและเป็นสัตว์เลี้ยงเดิมของจักรพรรดิหิมะก็เข้ามาทำตัวเหมือนเด็กๆและอ้อนเธอ ราชาอสูรหิมะไททันหนึ่งในสามราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งขั้วโลกเหนือก็พากลุ่มของตนมาแสดงความเคารพอย่างสูงสุดความรู้สึกของ Huo Yuhao เขาตกใจกับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิหิมะและรู้สึกคิดถึงจักรพรรดิหิมะในร่างเดิมที่เคยเป็นเหมือนลูกสาวของเขา เหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเนื้อเรื่องโดยเฉพาะการทรยศของ Ju Zi และการแสดงอำนาจของจักรพรรดิหิมะครับซกซึมเข้าไปสืบสวนกองทัพจักรวรรดิซันมูนแต่กลับตกอยู่ในกับดักเขาใช้กำลังจับกุมผู้บัญชาการทหารเพื่อหลบหนีและต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าผู้บัญชาการคือศิษย์พี่ Ju Zi